149
149
ใช่
มันอยู่ที่เราแหละ ถ้ามากกว่า
น่าจะ 10 กว่าถุงมั้งเมื่อกี้ที่ไปจกมา
ไม่รีบครับอย่ารีบร้อนกับความรักเลย เรื่อยๆอืม พูดถึงในเกมนอกเกมไม่พูดถึงนอกเกมครับเขาถามว่าชื่อคนเนี่ย จุดเริ่มต้นก้าวกวิน ด้วยหน้ากากมันน่ารักมั้งครับ
คิดตู้ชุดนี้ที่ไปตีกะหรี่วันนั้นอะ
ฮะ
แบบดีสุดๆไอ้เหี้ยหน้าอกขาด
ที่ไม่เป็นแคนเหรอ
มีเลขอะไรครับ
149ค่ะพี่สิริ
เออ ตัวละครโทนี่เคยเบื่อมันไหมเหรอ ผมเป็น
เฮ้ยตอนนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มิ้นทำอะไรอ่ะ
ฮะ
ทำอะไร
จะร้องเพลงให้พี่สิริฟัง
คืออะไรอ่ะ
ทำอะไรอะทำอะไรอยู่
คุยแก๊งอยู่
อ๋อคุยยาวๆคุยตั้งแต่
อ๋อ
ใช่
ตอนนั้นแล้วนะ
ใช่
เย็ดแค่คุยเหี้ยยาวกันเลยวะ
วางแผนอยู่วางแผนอยู่
ไม่ได้มีบ่อยๆ
อ๋อเออแค่นี้
คิดจะกัน
โอเค
วางแล้วโทรมาแล้ว
โอเค
แต่ผ่านมาไกลไหมผมว่าผมผ่านมาไกลมากเลย เพราะได้ทุกคนช่วยด้วยฮะมันเลยเป็นอย่างนั้น
ฮะ
เก็บใจที่เพิ่งช้ำ มา บอกลาแล้ววันเก่า เหลือแค่เพียงน้ำตากับแผลที่เธอให้มา วันนี้ฉันเงียบเหงา
คือต้องพูดก่อนเลยครับว่า ถ้าตัวละครโทนี่ตายอะ
เพราะเมื่อฉันได้รู้ในวันนี
เกม GTA ก็คงตายไปด้วยมั้งครับ
้ อ่านข้อความสุดท้ายฉันหยุดเสียที
เพราะมันเป็นการทำงานผมไปแล้วไง
พอเธอ นะมันทรมานอยากให้รักของเราจบตรงนี้ ขอโทษ ขอโทษที่ทำเธอเสียใจ ฉันทำผิดไปแล้วจริงๆ ฉันทำพลาดไป ก็ไม่รู้จะทำยังไงให้กลับมา ความรู้สึกของเธอ เจ็บเกินจะเยียวยา ฉันเองเป็นคนผิด ทำให้เสียน้ำตา อาจจะเสียเวลา แต่หากมันย้อนคืนเธอกลับมา ฉันยอม รักฉันยังอยู่ แต่ไม่รู้เธอต้องการไหม
เปิดแป๊บ
ขอให้เธออยู่ แต่ไม่รู้เธอจะไปไหม กลัวฉันกลัวเหลือเกิน กลัวว่าวันหนึ่งเธอจะทิ้งฉันไป หัวใจ อยู่ไม่ไหวจริงๆ No ที่ทำร้ายใจเธอมานาน อยากจะชดใช้มันจากวันนี้ ขอโทษ ขอโทษที่ทำเธอเสียใจ ฉันทำผิดไปแล้วจริงๆ ฉันทำพลาดไป ก็ไม่รู้จะทำยังไงให้กลับมา ความรู้สึกของเธอ เจ็บเกินจะเยียวยา ฉันเองเป็นคนผิด ทำให้เสียน้ำตา อาจจะเสียเวลา แต่หากมันย้อนคืนเธอกลับมา ฉันยอม แต่ไม่รู้เธอต้องการไหม ฉันยอมแต่ไม่รู้เธอจะไปไหม ฉันยอมกลัวว่าวันหนึ่งเธอจะทิ้งฉันไป อาจจะเสียเวลา อยากให้เธอคืนย้อนมา อาจจะเสียเวลา แต่หากมันย้อนคืนเธอกลับมา ฉัน ยอม
โอ้ย มา สวัสดีเฮียโตเน่สวัสดีพี่ปีเตอร์สวัสดีทุกคนฮะ
วันนี้มันหลาม
สวัสดีครับ
คอเบา
พอเบา
โอ้โห
ดันนะยัน
ดังและดังและดังและ
ดันไปดันไป
ดังและ
โอเค
พอใช้ได้ไหมคะพี่สิริ
ไหนพี่สิริ
เพราะมากมากเลย
นี่ไงพี่สิริ
สวัสดีพี่สิริอีกคน จำไม่ได้
อะไรของมันลามเนี่ย
ก็จำไม่ได้
มาหลามพูดว่าอะไรนะไม่ได้ยินเลย
มันลามบอกว่าจำไม่ได้ พี่สิริเปลี่ยนลุคไงมันลามดูไม่ออก
นั้นเห็นนั่งอยู่ลุกตรงไหน
โอ้ ขอโทษได้ไหม
โอเค แล้วกัน
เพราะจริง ๆ เพราะแบบว่าจับจิตจับใจ
แบบว่า เฮ้ย ขอบคุณค่ะ
พอฟังแล้ว หวนคำนึงถึงใครบางคน
เจ๊
ครับ
น้าศิลาอยู่ไหมอะ
ไม่ละครับไปตั้งแต่หลังกิจกรรมเสร็จสักพักแล้วครับ
อ๋อ
ครับ
เฟิร์มเมนฮะ
ว้าวว้าวว้า
ลืม แป๊บนึงนึกก่อน
เอ้า
บรรยากาศอย่างนี้ ทำอะไรดี
นั่งเล่าเรื่องผี เอาไหม
เอาเดเอาเด
มะหลาม
กำลังกินอยู่เลย
โอ้โหได้
โอเค อันนี้เป็นไรอะโนตพูด
ว่าไง
โนตพูดคือใคร
นกฮูกคือนกฮูก อยากฟังชื่อเต็มไหม
ยาดยา
นกฮูก มีดอลอยฮีมาแซะ
โอเค
อะไรเหรอ
อร่อยไหมอ่ะ
ไม่เอาเดี๋ยวคนอื่นหิวไม่ถาม
เดี๋ยวพี่ชายผมเล่นเพลงให้ฟัง ไปเช้าติ้งด้วยพี่ชาย
เรื่อง
ครู
ยัง
อ๋อ
มีคนขอมาเพลงเนี้ย
บทความที่ฉันได้เขียน มาจากบทเรียนที่เธอเคยเรียน วาจาที่ฉันได้ไป เมื่อจากอารมณ์ที่เธอผ่านเจอ เพียงการเดินทางเพียงหนึ่งสัปดาห์หนึ่งเดือนหนึ่งปีมันมีความหมาย ทำให้เติบโตเรียนรู้เข้าใจได้มากกว่า การเดินทางฉันและเธอคือการเรียนรู้ การเรียนรู้เราสองคนคือความเข้าใจเธอเข้าใจและฉันเข้าใจก็ทำให้เรามั่นใจ การเดินทางฉันและเธอคือการเรียนรู้ การเรียนรู้เราสองคนคือความเข้าใจ เธอเข้าใจและฉันเข้าใจก็ทำให้เรามั่นใจ ในสิ่งนั้น
เฟี้ยวจริง
ทุกสิ่งที่เราเรียนรู้ ส่งเสริมต่อการก้าวเดิน เรื่องราวที่เราเผชิญ
อืม
อยู่ที่เราเข้าใจมันไหม เพียงการเดินทางเพียงหนึ่งสัปดาห์หนึ่งเดือนหนึ่งปีมันมีความหมาย ทำให้เติบโตเรียนรู้เข้าใจได้มากกว่า การเดินทางฉันและเธอคือการเรียนรู้การเรียนรู้เราสองคนคือความเข้าใจเธอเข้าใจและฉันเข้าใจก็ทำให้เรามั่นใจ
เอ๊ะเท่าไหร่วะตอนนั้นที่เราซื้อ
การเดินทางฉันและเธอคือการเรียนรู้การเรียนรู้เราสองคนคือความเข้าใจเธอเข้าใจและฉันเข้าใจก็ทำให้เรามั่นใจ ในความรัก
ขนลุดขนลุด
ขนลุดขนพรขนลุดขนพรเลย
โคตรเฟี้ยว มีเพลงอะไรอีกบ้างพี่ชายฟังอีกอยากฟังอีกเลย
ฮะโอ้โห
มีเพลงเพราะ เพลงอะไรก็ได้
ได้ร้องแล้วร้องยาวเลย
ยาวเลยกูทีนี้ เพลงอะไรดีวะ
พี่ชายชื่ออะไรอะ
ชื่อแจ็คน่ะเป็นชื่อพี่ชายพี่
ต้องถามว่าคนในเนี้ยมูดไหนดีวะ
อะไรก็ได้
เลยฮะ
เพลงอะไรดีวะ
อะไรก็ได้
แบบไม่ได้เล่นโคตรนานเลย
อืมคิดถึงอะคิดถึงบรรยากาศชิบหาย
อืมบนเขาเปลี่ยวๆเนาะ
คือเฟี้ยว
อืม
ที่เราจับตูดกันสองคนใช่ไหม
มีคนอื่นจับตูดด้วย
เฮียอะไรวะเนี่ย
เอ้า มีอีกคนก็ไม่บอก
อืม
อีเจ๊เป็นอะไร
เขาคุยกับใครวะ พูดคนเดียวผมคุยกับแม่ซื้อ
ฮะ
เออใช่ไหมโทนี่
อะไรของเจ๊วะ
เจ๊อะคุยกับใคร
เอาเหรอกูขอโทษ
พยายามจะทำวิธีต่างๆให้เธอนั้นรักฉัน
โคตรเฟี้ยว
พยายามทุกวันมอบให้ทุกอย่างที่เธอต้องการ เหมือนเดินบนสะพาน ที่มีปลายทางคือใจของเธอ ยังคงคิดและหวังจะนำเอารักแท้นี้ไปให้ แต่ทำไม เดินมาเนิ่นนานไม่ถึงสักที แต่ทำไม มองดูเส้นทางเหมือนยาวออกไป อยากรู้ว่าฉันต้องทำตัวอย่างไร อีกไกลแค่ไหนจนกว่าฉันจะใกล้ บอกทีอีกไกลแค่ไหนจนกว่าเธอจะรักฉันเสียที มีถึงใดที่อาจทำให้เธอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย น่าขายชิบหาย
สนใจ ได้โปรด บอกกับฉันให้รู้ที ว่าสุดท้ายแล้วฉันยังมีความหมา
น่าขายชิบหายนะ
ย ยังไม่คิดยอมแพ
ไอหินแดงไม่อยากขายแล้วดิ
้ ฉันเพียงแต่
ผมไม่อยากขายแล้วอะ
อ่อนล้าก็เท่านั้น ภายในใจยังคงรักเธอเหมือนเดิมไม่เคย เปลี่ยน คงจะดีไม่น้อยถ้าเธอบอกให้ฉันได้รับรู
พี่โทนี่ครับ
ส่งข้อค้วามได้ไหมส่งข้อความ
ความในใจของเธอเหตุผลต่างๆที่ยังซ่อนไว้
ได้ครับ
ว่าทำไม เดินมาเนิ่นนานไม่ถึงสักที แต่ทำไม มองดูเส้นทางเหมือนยาวออกไป อยากรู้ว่าฉันต้องทำตัวอย่างไร อีกไกลแค่ไหนจนกว่าฉันจะใกล้ บอกที อีกไกลแค่ไหนจนกว่าเธอจะรักฉันเสียที ไม่ถึงใดที่อาจทำให้เธอสนใจ ได้โปรด ก็บอกกับฉันให้รู้ที ว่าสุดท้ายแล้วฉันยังมีความ หมาย
โอ้โหสุดยอด
สุดยอด
จริงๆพี่ชาย
สุดยอดเลยว่ะ
ของจริง
อย่าไปอวยมันเยอะ
หุบปากไม่ได้พูด
โอ้โห
ฟังเพลงอะไรไหม
เฮียก่อนจะไปฟังเพลงผมต้องไปรับของที่ตู้อะเฮีย
อ่ะไป
ไปตู้ด้วยกันไหมเอาเปลี่ยนเอารถใหญ่ไปเลย ไป น้ำ
ไป
เออไปเอาอาหารเนี่ยอาหารหมด
เอาไปเอาอาหารอาหารหมด
นี่เดี๋ยวรถใหญ่ไปทีเดียว
อย่างวะ
อีจังวะ
ล้อเลียนเก่ง
โอ้ยเจ๊มันมีแลมโบขับด้วยอะ
ไปด้วยกันเปล่าพี่
คันเดียวในเมืองครับผม
พี่ไปด้วยกันเปล่า
โอ้
ไปเฮียเดี๋ยวผมนั่งหลังรถไป
โอเค เอาที่รักขึ้นมาให้หมดเลยมาตรงเนี้ย ไปให้หมดเลยพร้อมกันจบ
พอไหมไม่พอมาได้คนนึง
พออยู่แล้ว มันพอเสมอคันเนี้ย เฮ้ยพี่แจ็คพี่ต้องขึ้นไปเต้นหลังรถ เสียงจะได้ยินตลอดเวลา
ใช่เหรอวะ
ใช่ใช่ใช่เพราะเวลาขับเรียงบนจะไม่ได้ยินเสียงพี่ ไปเต้นหลังรถใช่เทเลไปเปล่า
เหรอ
เต้นเลยเต้นไว้เทเล
เต้นอะไรก็ได้นะ
ใช่เทเล
เออรอแป๊บรอแป๊บ เหม่อเปล่า
อ่าหมอ
หลับแล้วเนี่ย
ครับ
ฟังเพลินไปไหนวะ
เออเออไปเจอตู้ได้ไหม
โอเคครับ
ครับ หลับมั้ง
บีบหลังมือ แอบกระซิบเบาๆไม่ได้นอนจนเช้าฉันคิดว่าเธอคงผ่อนคลาย อยู่ฟังก่อน
ทำให้ผมไม่กล้าเชิญเพื่อนเลยครับ
อาจจะเดาไม่ได้ มันคงเป็นเซอร์ไพรส์ที่ฉันตั้งใจให้เธอ
อยู่ที่คนว่ะ ต้องถามว่าคุณสนิทกับพี่เขาไหนเท่าไหร่ดีกว่า
อยากจะชวนเดินทางใต้ท้องทะเลไกลอยู่ใกล้ๆก่อน นั่นไง ปะการังสีสัน สดใสจนลืมเวลาที่เราชวนกันแหวกว่าย รักทะเลเวลามีเธอด้วยสวยเสียเกินกว่า บรรยายได้แล้วจะคนดีก็จะรู้ว่ายังมี
เฮียแวะงัด
สิ่งที่มากกว่าคำว่าต้องการ ปะปะดาดา ปะปะดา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 ลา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  ฉันจะพาเธอไป
หรอได้ด้วยเหรอเราไม่ได้อ่ะดิ
ช่วยดูให้ดำดิ่งลึกๆลงไป ลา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 
หรอดีจัง
ฉันจะพาเธอไป
อยากได้
ช่วยดูให้ดำดิ่งลึกๆลงไป
แต่เราไม่ได้เลยดีกว่าไม่ได้นกฮูกนกฮูกชื่ออะไร
นาฬิกาของเธอ ลุ่นกันน้ำหรือเปล่า
ปีเตอร์เรียกอะไรโอ้ไอ้
ก่อนจะเก็บกระเป๋า
ฮะ
เหี้ยเอ้ย
ฉันเขียนอีเมลบอกเจ้านายบอกว่าขอลา
204ครับ
แต่จะนานเท่าไหร่
ของเยอะเหรอ
คงต้องเว้นเอาไว้เพราะทริปนี้ไป
ไปเลยเหรอปีเตอร์ไปช่างมันไป
ยา วนาน
ขึ้นเลยช่างมันไม่มีปัญหา
รถมันเอาไปได้ปะล่ะพี่เดี๋ยวผมได้ขับรถมันไป
ไม่พอแล้วปล่อยไป
เขาคนนั้นหันมามองแต่คุณนะ แต่คุณก็มองข้ามไปเขาคนนั้นก็รอมารวมปี แต่คุณก็บอกว่าไม่ใช่เขาคนนั้นหันมารออยู่ตอนเย็นแต่คุณก็บอกพี่ชาย แต่ยังก็ชอบมาระบายบอกว่าคุณเหงาใจ มองติดตามสถานการณ์ อยากบอกอะไรหน่อยได้ไหม ว่าผู้ชายที่ดีผู้ชายที่ดีมีแฟนหมดแล้วแล้วคุณจะรออะไรผู้ชายรวยๆรวยคนรวยๆ
กดตังก่อนครับ
ก็มีคนสวยอย่างชิงมากมายผู้หญิงที่รูปงดงามอย่างคุณยังโสดเป็นวุ้นมันน่าเสียดาย ลองคบแค่ผู้ชายกลางกลาง อย่างผมได้ไหม โอ้โอ้โอ้ บาบดีโนบาบดีโนโอ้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  yeah โอ้
สวัสดีครับ
โอ้ โอ้ และผมว่าเป็นอีกคน ที่เฝ้ารอคุณมาตั้งนานหัวใจผมมันสั่นเมื่อได้ฟังคุณไม่มีใครสนใจ แต่ว่าคุณหน้าตาอย่างพร้อมและคุณไม่นับคุณไม่มองเลยวันนี้ก็ผู้ชายมันเจ็บใจอยากจะวิ่งร้องไห้ก็จะไม่ตายคุณก็ไม่เคยสน จากผู้ติดตามสถานการณ์ อยากบอกอะไรหน่อยได้ไหม ว่าผู้ชายดีๆผู้ชายที่ดีมีแฟนหมดแล้วแล้วคุณจะรออะไรผู้ชายรวยๆรู้คนรวยๆก็มีคนสวยอย่างชิงมากมาย
เช็ดแค่เว็บมาตั้งแต่เมื่อไหร่วะ ไม่ได้ดูเลย
ผู้หญิงที่รูปงดงามอย่างคุณยังโสดเป็นวุ้นมันน่าเสี
ขอบคุณรถมาไซค์ด้วยนะครับไม่รู้นานจังใช่
ยดาย
ขอบคุณมากรักและชอบกันนะครับรักมาก
ลองกับแค่ผู้ชายกลางกลาง
ยังผม
อย่างผมได้ไหม
เดี๋ยว พี่ชายเล่นเพลงเจ้าหญิงเป็นป่าวะ
เพลงอะไรวะ
เจ้าหญิงลองฟังดินะพี่ลองฟังก่อนดิ ลองดู
โอ้
เผื่อได้
กูว่าเน่าโอ้โห ไม่คุ้นเลยว่ะ
เดี๋ยว
เจ้าหญิงของใครอะดีเจลาดเหรอ
เอ้ยไม่ใช่
ไอ้บอยบอสบอสอะไรนี่ปะ
น่าจะน่ามาดูบ้าง
โอ้โหเพลงอะไรวะเนี่ย
เออ ไม่อันนี้ถือว่าเป็น มี quest ไปให้เล่น
มีการบ้านให้กูอีกแล้ว
เอ้ยเพลงอะไรต่อก็ได้พี่ เพราะกลางพิวๆเลย เอาไปยืนลองหน้าตู้ต่อเลยเฟี้ยว เรียบร้อยแล้วกูโดนงัดแทนเด็ดแม่
ลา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 
งัดคนเก่งแล้วใช่ไหม92น้องชายส่งของมาหน่อย
ไม่ไหนนะพี่
92ครับ ปีเตอร์อุ้มพี่แจ็คมาด้วยดิ
ได้เลย แจ็ค
เดสโก
สวัสดีครับโทนี่
สวัสดีครับ
โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับคุณเหมย
สวัสดีค่ะ ทำไมต้องกี่ด้วยวะ ใครอ่ะนี่ใครอ่ะ แจ็คเหรอ
เข้าข้างตัวเองทุกที
ใครพ่อมึงเนี่ย
มึงเอาพ่อกู
ว่าจะมี เธออยู่กับฉัน
มาไงเนี่ยมาไง
ว่าง
เขาเดินรถเขาเดินเล่นมามั้งครับหมอเจอ
วันนี้
346
จะยังไม่มีวันนั้น ก็จะฝัน จะเฝ้ารอ
มาแป๊บนึงครับป้ามา ป้ามาเอาไหมน้องอีก
เพราะคำว่ารัก จะมีให้เธอเท่านั้น
เดี๋ยวนี้เลยครับ
ในใจฉันไม่มีที่ว่าง
เลข92ครับ
อยากให้วันพรุ่งนี้ เธอรับรู้และเข้าใจ ไม่ว่ามีใคร
หมดยังวะ
ที่
เรามีอีก7 ที
ว่าอย่าเลย
เ
เตอร์อุ้มไว้ว่าไงเหมย
ว่าไงน้องชาย
แคปเอเม็ดเท่าไหร่พี่
เม็ดละ5ได้ไหม
คิดถึงใคร
คิดถึง
มินิฮาร์ทนะ
50
มันตายหาไปแล้ว
ได้หาไปแล้วเหรอ
เหมยเอาเบอร์มานี่ลูก
เริ่มใหม่
ไหวป้าไม่ไหวไม่เป็นไร
ได้พี่ไม่เป็นไร
เจอโต้มีคนอยากเจอพอดีเลยมาเร็ว
เจอผม
90940
ทำไมอ่ะ
92
90
ไอ้แป๊บนึงนะปีเตอร์เรียกอะไร
204ครับพี่คือพี่จริตถามทำไมไม่เข้าใจอ่ะ
ไหม
ก็
เอาครับเออปีเตอร์
เดี๋ยวทักไปเหมย
จะได้มีคน
อ๋อเนี่ยได้แล้วมาครับ92โอเค
เดี๋ยวผมเอามาให้อีกแป๊บนึงพี่
ได้ครับ
อ๋อคือเอ้าไหนบัตร
เอาหมดเลย
พี่สิริไม่มีความรัก